บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบแปด ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านางสาวดลพร ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกัง สมยังภควาสเกสุ วิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหันตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสเปเหวะอรหันตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยนะ สันนิปริตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิ อายังโขภควาสเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหันตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยานุนะมยัมปิยนะภควา เตนุปสังกมยมะอุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปจเจกคาถาภาเสยยามาติอัตโขตาเทวตา เสยยถาปินามะภะวาปุริโสสัมมาชิตังวาปะหัง ปสารยะปสาริตังวาปะหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ มหาสมยสัมมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตมหิอิมังธัมมะสัมมยังทักขิตาเยวะอาปราเทสังคันติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตันตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุ สารถีวะเนตานิกาเหตวันยานิรขันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลิคังอิตขีลังวหัญจมะเมชา เตจะรันติสุทาวิมราจักขุมัตตาสุทันตาสุโสนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติ อาปยะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยนะภิกขเวทัสสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปริตาหุติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปริตาอเหสุง เสยยถาถาปิไมหังเอตาเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อานาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติ เสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทริสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัถสาธุกัง มนาสิกโรธภาลิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกัมมนุกัสสามิยะถะภุมมารัสสิตา เยสิตาคิริคัพพรังปหิตันตาสมาหิตา ปุถุสิหาวาสาลีนาโลมหังสาปิสัมพุโน โอทาตานมสาสุทธาปิปสันนมนาวิลา พินโยปจัสตยตวาวเนกปิลวัฏเว ตะโตอามัตยิสถาสาวเกสเนระเต เทวกายาปิกันตาเตวิชาถาภิกขโว เตจะอาตปมะการุสุตวะพุทธศาสาสนัง เตสัมปตุระหุยานังอมนุสานาสานัง อาเปกิสตมัทธขุงสาสังอตาสตริงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานามัทสุง อาเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาภุลาหุง ตัจจสัพพังอภิญญายะวะขิตวานาจักขุมา ตะโตอามันตยิสถาสาวเกสสเนระเต เทวกายาปิกันตาเตวิชาถาภิกขโว เยวหังกิตยิสามิคิริอนุปุพโสสตัสสะสาวยคาภุมา กปิลวัฏวา อิทิมันโตสิริมันโตวานวันโตระหัสสิโนมัทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสัมมิติงวนัง ชัสสะหัสสะเหมาวตายะขานาตวานิโน อิทิมันโตสิริมันโตวานวันโตระหัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังสตาคิราติสหัสสายะขานาตวานิโน อิทิมันโตสิริมันโตวานวันโตระหัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง อิเจเตโสรัสสะหัสสายะขานาตวานิโน อิทิมันโตสิริมันโตวันนวันโตระหัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสัมมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายะขานาตวานิโน อิทิมันโตสิริมันโตวันนวันโตระหัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง กุมพิโรราชากหิโกเอปุรัสสะนิเวสนัง พิญโยนังสตสัสสังยะขานังปเยรุปัสสติ กุมพิโรราชากหิโกโสปคัสสมิติงวนัง ปุริมัจจทิสังราชาหตะระโสปสาสติ กันทพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตเปตัสสะพะหวนธนมามหาภลา อิทิมันโตสิริมันโตวานวันโตระหัสสิโน โมทมานาอภิกามงภิกขุนังสัมมิติงวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุโหตปสาสติ กุพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตเปตัสสะพะหวนธนมามหาภลา อิทิมันโตสิริมันโตวานวันโตระหัสสิโน โมทมานาอภิกามงภิกขุนังสัมมิติงวนัง ปัจฉิมัญจทิสังราชาวิรูปโกปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตาเปตัสสะพะหโว อินทนามามหาภลาอิทิมันโตสิริมันโตวานวันโตระหัสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสัมมิติงวนัง อุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติ ยะขานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตาเปตัสสะ พะหโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตสิริมันโตวานวันโตระหัสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสัมมิติงวนัง ปุริมาทิสังหตระโถทักขิเนนะวิรุหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเปโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสา ทัทธลมานาอัตถสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจานิกาสัทธา มายาโกเทตุเวเทตุวิภูจพุโตสหะ จันทโนกัมมะเสโถจะกินุคัมโทนิคัมโทจะ ปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโรจะมาตลิ ติตเสนุตคันทโพนรุราชาชโนสัพโพ อากูปัญจสิโขเจวะเต็มพระโรสุริยวชสาเอติตัญเยจราชาโนคันธปะคันธภาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสัมมิติงวนังอัตคูนภาษานาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพลสัตระอาคูปยาคาสยติภิ ยามุนาทตะรัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวโนมหานาโคสุปคะสัมมิติงวนัง เยนาคราเจสาสารันติ ทิปาทิชาวกิวิสุทธจักโขเวหายสาเทวนมัชปัจจา จิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานมาสิ สุปนโตเขมมะกาสิพุทโธ สานหาหิวาจาหิอุปวยันตา นาคาสุปนาสารมกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหันเทนะสมุทังอสุรสิตา ปาตโรวาสวะเสติทิมันโตหัสสิโน กาลกัญชามหาวิสมาสุราธนาเวคาสา เวปจิติสุจิติจะปหารโทนโมจิสหะสตัญจะภลิปุตานังสัพเพเวโรจานามกาสนหิตวะพลิงเสนังหุพันธมะปะขมุง สัมมโยธานิพทันเตภิกขุนังสัมมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวิจะเตโชวายุรธาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอากูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสหกายาสพเพนะตวันนิโน อิทิมันโตชิริมันโตวานวันโตนะหัสสิโนโมทัมมนาอภิกมุง ภิกขุนังสัมมิติงวนัง เวทุจะเทวาสหลีจะอาสุมาจะทเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมคูปุรขิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคูปุรขิตา นักขตานิปุรขิตวะอาคูมันทลาวหากา วสุวังวสโวเสโถสโกปะคาปุเรนทโท ทัสเสเตสหกายาสัพเพอนัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตนะหัสสิโนโมทัมมนาอภิกมุง ภิกขุนังสัมมิติงวนังอัตโคสาโพเทวาชลมขิสิขาเรวะ อาริธกาจะโรชาจะอุมามุพานิพาสิโน วรุณาสะธัมมาจะอตุตาจะอเนชกา สุเลยยรุจิระอาคูอาคูวาสวานิสิโน ทัสเสเตสหกายาสัพเพอนัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตนะหัสสิโนโมทัมมานาอภิกมุง ภิกขุนังสัมมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตตมา ขิทาปดุสิกาอาคูอากูมโนปดุสิกา อาทโคหรโยเทวาเรจะโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตสหกายาสัพเพอนัตตวันนิโน อิทิมันโตชิริมันโตวันนวันโตนะหัสสิโนมุทัมมานาอภิกมุง ภิกขุนังสัมมิติงวนัง สุกาการมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะ โอทาตะขยหาปโมกขาอาคูเทวาเวจักนา สัทธมตหารัคชามิสกาจหัสสิโน ทนยังอาคาปชนโยทิสาภิวสติ ทัสเสเตสหกายาสัพเพอนัตตวันนิโน อิทิมันโตชิริมันโตวันนวันโตหัสสิโน โมทัมมานาอภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง เขมิยาดุสิตายามากันทกายสัสสิโน สัมพิตกาลมะเสฏฐาจุตินามาจสวา นิมมานติโนอากูตะคูปรนิมิตาทัสเสเตสหกายาสพเพนะตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตระหัสสิโน โมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัตเทเตเทวานิกายาสัพเพนานัตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยริสาสหะปวุตชาติมังกีลังโอคะตินนานามาสวัง ทะเขโมคะตรังนาคังจันทวะสติตัง สุภามาปรมโตจัปุตายทิมโตสหะ สนังกุมารโรติโสจาโสภคาสมิติงวนัง สหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาเวติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมัยกายโยยสัสสิโส ทัสเสถะอิสระอาคูปเจกวัสวัติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหานิโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภินกินเตสิเทเทเวสพรหมเก มาระเสนาภิกามิปัญสกนัสสมันทิยัง เอถะคณถะปะทะระเคนะปัทมทุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวโมจิถะโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกนหาเสนังอเปสยิ บานินาตลามหันจะสรังกตวานะเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ตาทาโสปัจจุทาวติสังอุโทสยังวเส ตัจจะสัพพังอภิญญายะวะคิตวานาจักขุมา ตะโตอามันตยิสสาสาวเกสัสเนนะเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุสรวะพุทธศาสนัง วิตระเคหิปกามุงเนลังเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิหิตะสังขามาพยติตายสัสสิโน โมทันติสาโพตหิสาวเกเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยยปรกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสิเทวานารายะปรเมสุรา สิทธิพระมาจอินทาจะจตุ โลกาคัมภีรคกาสมุทาโพตุง คังคาจะสัพพรหมชยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุตติอุตตินาทีนาที ชยชยข้าคนละตนละนิสัยนิไรใสเสนะเมรุราชพลนรชี ชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนนาคีปิศาจโพตกาลี ชยชยทุนิมิตาโรคี ชยชยสุขีสุทธานามุขชา ชยชยวรุณมุขสาตรา ชยชยจัมปาทินาคกุลคันโท ชยชยคัญชคนนตุรง สุการะผู้ชงสีหะ พยัคฆทีปา ชยชยวรุณ มุขยาตา ชิตะชิตะ เสนารีปุณสุธินรดี ชยชยสุขาสุขาชีวี ชยชยธรณีตะเลสทาสุชยา ชยชยธรณีสาตินสทา ชยชยมังกรารัญ ญาภวัคเค ชยชยวรุณยเก ชยชยรักเส สุรภูชเตชา ชยชยพรหมเมทคณา ชยชยธาราธิราชสาชัย ชยชยปัทวิงสัพพัง ชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชยชยมเหโสราหโรหรินเทวา ชยชยพรหมาสุรโข ชยชยนาโควิรุหโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนะเตโยจะ กุเวโรวรุโนปิจะ อคิวโยจะปาชุนโหกุมารโรทตะรัตโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตา ปะสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะ ทัสสะปาโลจะชยกัง เอเตนะชยเตเชนะชยโสถิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอยังมรัสสะจะปาปิมะโตปราชโย โอโกสยัมพุทธิมะเทปโมทิตาชยตถาพรหมคณามเหสิโน ชยปิพุทธัสสะสิริมะโตอยังมรัสสะจะปาปิมะโตปราชโย โอโกสยัมพุทธิมะเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชยปิพุทธัสสะ สิริมะโตยังมรัสสะจะปาปิมะโตปราชโย โอโกสยัมพุทธิมะเทปโมทิตาชยตถา เทวคณามเหสิโน ชยปิพุทธัสสะสิริมะโตอยังมรัสสะจะปาปิมะโตปราชโย โอโกสยัมพุทธิมะเทปโมทิตาชยตถาสุปานาคณามเหสิโน ชยปิพุทธัสสะสิริมะโตอยังมรัสสะจะปาปิมะโตปราชโย โอโกสยัมพุทธิมะเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชยปิพุทธัสสะสิริมะโตอยังมรัสสะจะปาปิมะโตปราชโย โอโกสยัมพุทธิมะเทปโมทิตาชยตถาสัพพรหมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยาโมเรสกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังชโยโหหิชยันสุชยมังคะเล อปราชิตปาลังเกสิเสปฐวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังคปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุทิตังสุขโน สุมุหุโตสุยิถังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะ ละพันตเถปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะ สหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุโพโตเยเทวาสมิงฐาเน อธิคตา ทีฆายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนัง ยากจิปัฏฐา นาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาลีปวัสสันตุวสังวัสสาวราหกา โรคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะจะสัพพทา กายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวด Dhammaniyāmasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati tejavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่นั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามาริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอาจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กระเด็งขลังเหวะ ประดุจดังว่าต้นไม้และต้นฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อาจิจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามารัตมารันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจัมมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมริสามิ เราก็จักตายเป็น เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจิ ยังกิจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิพะเตหิ กตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพโตเยเทวาสมิงฐาเน อธิคตา ทิคายุตาสัทธาโหตุ สุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยติกาโหสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยขะสัตตะ สัพเพเปตาสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพ สามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสนีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทานีนภวันตุปูชิตา โสทิงกโรเตถวิหารมันทะเล เถราจมัชชานวกาจภิกขโว สารามิกาธนปฏิอุปาสกา คามาจเทสานิคมาจิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทวปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสากรุตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธโมธรรมัทราจะปุคลา สังโฆโหตุสมาโควะทายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธโมสัพเพปิ ธรรมจาริโน วุติสัมปาปุเนยามะ ธัมเมริยปเวทิเต ปสานะโหตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธศาสเน ธัมมทารังปเวชันโตกาลิเทโวปวัสสปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานัง สมิทธังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตตระชัง นิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจานิทุกขังพยปตาจานิพยา โสกปตาจานิโสกาโหตุสัพเพวิปานิโน เอตาวตาจะอเมหิสัมปตัง ปุญญาสัพพทัง สัพเพเทวามโนทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังนาทันตุสัทธายะสีลังนักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุ คัจฉันตุเตวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังนักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังนักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังนักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจังพรังอรหันตนันเตเทนะรักขันมัทามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและนายวิทยาสุขประเสริฐ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและนายวิทยาสุขประเสริฐ ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ